โอ้โหมีของขลังเหลือหน้าบ้าน
ไปเก็บถังขยะมาแขวนไว้นั่นแหละ
ฮะเก็บถังขยะ
เห็นแปลกๆดี
เออ ฮะ
อยู่หลังของผมหลังนี้ครับ
แล้วหลังนี้อ่ะ
เอานี่เขาลูกสาวเขาไปอยู่ที่อื่นนั่นแล้วเขาก็ไม่ได้นั่น
อ๋อลูกสาว
อยู่คนเดียว
ไม่ได้อยู่แล้ว
ไม่ได้อยู่หลายปีเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อทิ้งไปหลายปีแล้ว
แต่แม่เขาตายเขาก็เลยแยกคณะทิ้งผมก็อยู่คนเดียว
เอาไม้ให้โยม
อยู่คนเดียว
เดี๋ยวเสียบเดี๋ยวโยม เอาไม้เสียบ นั่งตรงนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องไปไกลเอาเก้าอี้มา นี่โยมเก็บของเก่า
ครับยังเก็บคัดแล้วก็อาทิตย์ละครั้งทีก็2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อนั่ง อ่ะนั่งเลย หันหน้าไปทาง เก็บของเก่า
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
77แล้วครับ
โอ้77ก็ยังดูทรงดีอยู่นะ อยู่คนเดียวมานานหรือยัง
ครับตั้งเมียตาย6 ปีเข้าปีนี้ปีที่7แล้วครับอยู่คนเดียวมาตลอด
อ๋อ
ตอนใหม่ๆก็กลัวผีเหมือนกัน <laughs> กลัวอยู่คนเดียวเพราะไม่เคยอยู่คนเดียว
เหรอ กลัวผี
ตอนนี้ชินแล้ว ไม่กลัวแล้วอยู่
แล้วถ้าเมียกลับมานี่กลัวไหม
ก็กลัวเขามาหาเหมือนกัน
โอ้โหแล้วเล่นไหนตอนนั้นบอกรักกัน
<laughs> กลัวเหมือนกัน
พอตายแล้วก็กลัวด้วยแล้ว
กลัวเขามาเดี๋ยวตกใจแล้วอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย
อ้าวแล้วตอนอยู่เขาไม่เห็นหักคอเราแล้วตายแล้วไปกลัวอะไรเขา
ผมต้อง นกหวีดต้องไว้ปลายตีนนั่นน่ะเพราะเวลามีเรื่องอะไรทำไปไม่อะไรแล้วเป่านกหวีดให้คนได้ยินบ้างเพราะลูกมันอยู่ไกลไงกะคนแถวนี้จะได้ยินบ้างได้มาหาแล้วถั่วเป็นอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย เราก็กลัวเงินกลัวตายเหมือนกัน
แล้วเวลาไปเก็บ เก็บอะไรไปเก็บที่
ไปตามถังขยะนะครับ ไปเก็บตามถังขยะเก็บมาแล้วก็มาคัดอะไรต่ออะไรเงี้ยไปเปิบอะไรก็คัดใหม่ๆก็คัดไม่ค่อยเป็น ก็เขาก็จัดช่วยสอนมั้ง
แล้ว กี่วันขายกันทีนะ
อาทิตย์ละครั้งบางทีก็2 อาทิตย์ต่อครั้ง
แล้วขายครั้งละเท่าไหร่ถ้า
ก็ 300มั่ง200 กว่าบาททีก็เลยถึง400มันไม่แน่นอนครับตอนนี้ของลงยิ่งแล้วเลยตอนนี้ลงหมด เหลือไอ้ลังละ10 บาท10 บาท ก็ได้ก็ค่ากันไอ้ลังอีก2 บาทเหลือ8 บาท นี่ผมซื้อไม่เป็นไงเก็บถ้าซื้อด้วย
อ๋อ
แม่ไปไม่รอดเลย พอเราซื้อไม่เป็นไงก็เลยเก็บแล้วก็ไปขายซื้อแต่ลังอย่างเดียว
ตกลงก็รายรับหลักๆก็คือของคนชรา
700ครับ
700กับ หาของเสริม
ครับถ้าไม่มีก็เสร็จเลย อาศัยว่าได้700เพราะไฟฟืนอยู่คนเดียวก็ไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่
แล้วเวลาไปหา
ไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปครับ
แล้วไปยังไงใช้รถเลย
เนี่ยได้รถคันนี้ตั้งสมัยตอนที่แฟนยังอยู่ไง
อ๋อ
ก็เลยเอาไว้นั่นถ้าไม่มีรถนี่ก็ผมก็เอ๊ะกูจะทำอะไรกินนะนึกในใจไปอยู่ยามเขาก็ไม่เอาผมไปสมัครยามโอ้โหลุงไปเลี้ยงหลานเถอะแก่แล้วเอาว่างั้น เราบอกตายแล้วกูจะกินอะไรวะเนี่ยนึกในใจผมคิดอย่างนี้นะเอ๊ะทำไงวะอายุก็มาก บอกเอาอดให้อดเถอะคิดในใจ ยอมถ้าลูกคิดถึงเรามันก็คงมาให้เรากินบ้างคิดอย่างนั้น
ผมพูดถึงลูกมีลูกกี่คน
4 คนครับ
ยังอยู่ครบไหม
ครบแต่ว่าเขาไม่ค่อยมาหาครับ
ก็โยมไม่มีสมบัติถ้ามีสมบัติเนี่ยเดี๋ยว
น่ากลัวถ้ามีสมบัติอาจจะมาหาพ่อบ่อย
มาคิดถึง
<laughs> นี่เราไม่มีสมบัติเขาก็เลยไม่สนใจเรา
ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าใครมีสมบัติเนี่ยลูกจะคิดถึง
ครับครับครับ เขาก็ไม่ค่อยมาสนใจเราเท่าไหร่ แล้วยิ่งคนเล็กด้วยเลยโอ้โหปีๆมาหาผมสักครั้งก็ยาก
แล้วใครส่งเงินให้บ้าง
ก็มีบ้างมีอยู่คนมีบ้างเล็กน้อยๆ คนที่อยู่เนี่ยไอ้สวยพูนศรีอ่ะ
น้อยๆเท่าไหร่ที
ก็200 300เขาก็มีภาระกับลูกเขาแล้วก็สงสารลูกเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่อยากรบกวนเราถือว่าพอขายกินที่ได้คนเดียวก็ไม่เท่าไหร่ไง ไม่เท่าไหร่ก็พออยู่ได้ก็อย่าไปรบกวนเขาเขาได้
ไปทุกวันไหมเนี่ย
ผมเหรอ
ไปเก็บ
ครับครับครึ่ง5 โมงหรือเที่ยงกลับครับพอบ่ายโมงก็มาจัดเสร็จแล้วก็จัดกองไว้พอได้คันรถก็ไปขายถ้าน้อยมันก็ได้100 บาทก็ไม่คุ้มค่าน้ำมันอีก ก็เลยหลายๆวันไปทีก็พออยู่ได้ พออยู่ได้
แล้วไม่มีเงินเก็บอะไรเลยเหรอ
ผมเงินไม่
ตอนเป็นหนุ่มๆทำอะไร
อ๋อ <laughs> ทำงานตั้งแต่ส่งลูกเรียนครับตอนนั้นก็เลยไม่มีตังค์หมด
อ๋อ ได้มาก็ให้ลูก
ให้ลูกอยากให้ลูกมีวิชาอะไร อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
แล้วส่งใครเรียนจบอะไรบ้าง
ก็ สี่คนจบได้คนเดียว ตังค์ไม่มีได้จบคนเดียว จบคนเดียว ไม่มีตังค์ให้เขาเรียน
แล้วคนที่จบนี้เขาส่งเสียไหม
ก็พอให้บ้างแต่ว่านี้เราก็บอกไม่ต้องมาให้พ่อมากแล้วเพราะลูกเองได้เรียนสูงจะได้เหมือนเองเราบอกงั้นไอ้พ่อก็ป.4แล้วไม่จบก็ปล่อยมันพอแก่วันนี้จะตายเมื่อไหร่ก็ตายให้ลูกเองเรียนสูงไว้ พ่อก็ไม่เท่าไหร่แล้วบอกงั้นอยากให้หลานได้มีความรู้สมัยนี้ถ้าไม่เรียนนี่ บอกอย่าเหมือนตาเลยเหมือนตาเป็นควายยอมรับ โทรศัพท์ก็เล่นไม่เป็นหนังสือก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ถ้ารู้หนังสือแล้วบวชป่านนี้ ไปไม่รู้กี่พรรษาแล้วนี่ซื้อไม่ได้แล้วหนังสือไม่รู้ไปบวชทำไมนะไปหนักใจ นั่นเขาว่าเปล่าไม่บวชดีกว่าอยู่งี้แล้วเราก็ซื่อสัตย์ สบายใจแล้วเราก็ไม่บาปเข้าตัว
แล้วตอนนี้โยม ได้เข้าใจอะไรไหมคำว่าการเกิดมาในโลกหนึ่ง ที่เราเป็นมนุษย์ กว่าจะถึงคำว่าตาย เกิดมาแล้วเรา คิดว่าต้องทำอะไรบ้างพอจะมี
อ๋อผมก็สร้างความดีอย่างเดียวความรักขโมยกลั่นแกล้งใครไม่เอาซื่อสัตย์อย่างเดียว แล้วพ่อผมเคยพูดว่าจน และซื่อสัตย์นอนตาหลับผมก็เลยเอาคำนั้นมาใช้กับตัวผมว่าเราซื่อสัตย์ของคนอื่นไม่ใช่ของเราอย่าไปลักขโมยเขาแล้วเราจะใจสบาย จนก็ช่างมัน ผมคิดอยู่ทุกวันนี้
เนี่ยพ่อโยมไปสอนว่าจนซื่อสัตย์นอนตาหลับโยมก็เลยจนซื่อสัตย์นอนตาหลับเนี่ย
นอนตา ผมก็คิดอยู่อย่างนี้ทุกวันนี้ว่ามันก็สบายใจไม่เครียดด้วยไง
ทำไมพ่อไม่บอกว่ารวยซื่อสัตย์ตายตาหลับ
พ่อผม
ไปบอกให้จนซื่อสัตย์ตายตาหลับก็เลยจนอย่างเงี้ย
ก็เป็นลูกจ้างเขายันตายเหมือนกันเพราะแกคนจนไงพ่อผม
เปลี่ยนใหม่ครับว่ารวยซื่อสัตย์นอนตาหลับ
ทีนี้ไปหากินงี้มันรวยไม่ได้แล้วครับพอความรู้เราไม่มีรวยยากทีนี้เอาแค่พอกินก็พอแล้ว ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ให้พอกินบางครั้งก็ซื้อข้าวไปโลกินนะ ที่ต้องแบ่งข้าวหุงเลยผมอะเพราะอะไร เดี๋ยวเช้าเราต้องใช้กำลังไปหากินเย็นพอนอนได้ก็กินน้อยหน่อยต้องต้มน้อยหน่อยอะไรเงี้ย
นี่ขนาดโยมยังไม่ได้เจ็บป่วยนะ
ครับ ก็
ถ้าเมื่อไหร่ล้มนอนมอนเสือแล้วก็นอนเสือ
ถ้าล้มเลย ผมก็เอ๊ะแล้วผมจะไปอยู่กับใครยังคิดนะถ้าเกิดผมนอนเสื่อนอนลุกไม่ไหวนี่ผมจะ
แล้วคิดว่าลูก4 คนจะกลับมาดูแลไหม
น่ากลัวใจยากผมมองเลยแล้วผมจะอยู่กับใครยังคิดอยู่ไงว่าเอ๊ะแล้วเราจะอยู่กับใครวะ ลูกสี่คนเนี่ย
ถ้าไม่มีใครก็โยม อยู่กับเงาแล้วนะ
ผมมีบอกโอ้ตายเนี่ยผมถึงมีนกหวีดไว้ถ้าวีดปัดไงเป่านกหวีดให้ดังอย่างเดียวเผื่อเขาจะได้ยินว่าเราเป็นอะไรบ้าง แต่นี่เราใส่ว่าอ้าวถึงแล้วแต่ดวงของเราแล้วกันเราทำดีมันต้องมีดีตอบผมคิดอยู่อย่างนี้นะ
และที่เป็นที่ใคร
อ๋อนี่ที่ผมครับ
เป็นของโยมเลย
ครับ
เป็นโฉนดเลยที่นี่
ครับครับ
โอ้
โฉนดเป็นโฉนด
แพงไหมแพงนี้
ซื้อตอนนั้น200,000ผ่อนเขา
โอ้ผ่อนเนาะแล้วทุกวันนี้ราคาเท่าไหร่
200,000 ไม่รู้ผมไม่รู้นะเพราะไม่ได้ขายใคร ขายแล้วมันจะอยู่ที่ไหนแล้วที่ก็แพงไม่ได้ขายไม่ได้
แล้วคิดว่าถ้าโยมจะตายโยมแบ่งให้ใคร
ตายเหรอถ้าคนไหนเขาดูแลผมก็จะให้คนนั้นถ้าคนไหนไม่ดูก็ไม่ให้ ผมกะไว้นะ
เอาตอนที่โยมพังงาบแล้วมาดูไหม สัก10 วันกลางเนี่ย
ไม่รู้ถ้าใครมาดูผมก็ให้คนนั้น
อ๋อกะอยู่ในใจใช่ไหม
กะเอาคิดไปแล้วแต่ไม่บอกเดี๋ยวลูกจะเสียใจว่าเอ้ยทำไมไม่แบ่งอะไรให้คนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยนี่เราเอาใครเลี้ยงเราดีกว่าผมคิดอยู่อย่างนั้นนะใครเลี้ยงก็ให้คนนั้นไม่เลี้ยงก็ยกไปแล้วตายแล้วใครจะไปไหนก็ไปผมไม่เสียดายแล้วถือว่าของนอกกาย แค่อยู่เราว่ารู้ว่าที่เราแล้วเรามีอยู่กับที่เราแล้วผมโดนไล่2 เที่ยว3 เที่ยวนะเนี่ย
ที่ไหน
เนี่ยอยู่ที่ตรงนู้นไล่อยู่ตรงนู้นโดนไล่แล้วเพิ่งมาได้ที่ตรงนี้ก็เลยคล่องชั่วหน่อย
แล้วเงินที่ไหนมาซื้อตอนนั้น
ก็ตอนนั้นทำบริษัทคาเป็ดอยู่15 ปีไง ก็ประหยัดขี้เหนียวหน่อยอยากได้ที่เขาไล่เรื่อยๆไง ก็เลยมาได้ที่เลยก็เลยมาอยู่นี่เลย
นี่ประมาณงานได้ไหม
50 ตารางวาครับ50 แต่ผมไม่เสียดายแล้วตายก็ตายถือว่าเรามาแต่ตัวไม่คิดไม่ซีเรียสอะไรแล้วใครจะไปไหนก็ไปผมคิดอยู่งั้นนะแต่อยู่ขอให้มีกินดีๆก็พอแต่ว่า มันจะไปยังไงก็ไม่รู้วันข้างหน้า ชีวิต จะตายเมื่อไหร่เราก็ยังไม่รู้แต่ของเดียวอย่านอนทรมานเลย <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ใครจะมาดูแลถ้ามีใครดูแล้วผมจบเลย เสร็จไปอยู่บ้านพักชราใครจะพาผมไปอีกเสร็จเลย ผม ไม่รู้จะนั่นกันยังคิดอยู่เอ๊ะใครจะมาดูแลเราวะ
อืม
ลูกก็4 คน แล้ว บางคนก็เป็นเดือน 4-3 เดือนยังไม่เคยมาหาผมก็มีนะลูกอะแต่เราไม่อยากว่าเดี๋ยวว่า
ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไร
ผมก็ไม่สนใจ
ก็ ส่งเงินมาก็พอแล้ว
ไม่มีให้ผมมาสิบางคน6 ปียังไม่เคยให้ผมก็มีแต่เราพูดไม่ได้เดี๋ยวลูกจะอายเขาว่าโอ้โหพ่อเอาเราไปนินทาอย่างนี้มันก็ไม่ดีเขาเอาตัวเขารอดมาเราก็ดีใจแล้วนี่ถ้าเราไม่ได้กระยะนี่ผมก็ยังคิดอยู่เหมือนกันนะ จะยุ่งเหมือนกันนะเนี่ย
คือคนเรา ถ้ายัง พอมีกำลังลุกได้ไปทำงานทำการหากินได้เนี่ย
ใช่
ทุกยังไงมันก็ยังทุกข์น้อยกว่าคนที่ ไม่ไหวแล้วก็หากินไม่ได้
เสร็จเลยเสร็จเลย อย่างนั้นไปไม่รอดแน่ชีวิตผม
มัน
จอดแล้วจะอยู่ใครก็ไม่รู้
มันเหมือนเข้าจุดอับเลย
จุดอับ
แล้วจะให้ใครมาหาเราตอนป่วยเขาก็แค่มาดู
นี่ ครับมาดูเฉยๆแต่ผมก็เคยพูดกับลูกนะ
ใช่ดูแล้วก็ไปกัน อืม
ว่าเนี่ยลูกนะ พ่อก็รักเองถ้าเองเป็นไรพ่อก็ช่วยไม่ได้เพราะการเจ็บไข้อยู่แล้วแต่เวรใครเวรมัน
อืม อืม
แล้วพ่อเจ็บเองมาดูให้ใจจะขาดเองก็ช่วยพ่อไม่ได้
อืม
แล้วแต่กรรมพ่อทำไว้สมัยก่อนหรือไงพ่อก็ไม่รู้แต่แล้วแต่ดวงนะเราก็บอกลูกว่าแต่อย่าไปซีเรียส อย่าไปเสียใจตายก็อย่าร้องไห้นะผมสั่งลูกไว้นะ อย่าไปร้องพ่อผมแม่ผมตายผมยังไม่ร้องเลย น้ำตาหยดผมยังว่าน้องร้องทำไมร้องแล้วฟื้นไง ถึงเวลาเขาต้องไปอยู่ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องตัดได้ผมไม่เคยร้อง
โยมพูดฟังแล้วมันเอาเข้าหารแต่ที่แรก กลัวแม่ก็กลัวผีกลัวตายทีนี้ แหม ตอนนี้พูดมันก็ขี่ม้าศึกเลย
ไม่กลัวเมียอย่างเดียวตัวกลัวเมียมาตอนที่ใหม่ๆอ่ะ ไม่เคยมานะ
แล้วโยมว่าเมียไม่เสียใจว่าโอ้โหที่รักตอนที่อยู่แล้วกอดฉันแน่นกลมเลยนะ
<laughs> แต่ผมไปวัดใต้บ่อยนะไปเช็ดรูปเมียไปอะไรบอกเมียบอกให้พวกถูกหวยทีจะได้ปลูกบ้านใหม่บ้านจะพังแล้ว
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้เอง
ไปหาเมียบ่อยไปเช็ดเมียไปอะไร
ไปหาเมียขอบ้านใหม่โถ
แต่อย่าให้บอกหวยจะปลูกบ้านหลังนี้ใหม่เพราะบ้านจะพังแล้วเนี่ยนะ
ดีนะขอบ้านใหม่แต่ว่าขอเมียใหม่โดนหักคอไปแล้ว
โอ้ไม่เอาผมไม่เอาเราอยู่ป่านี้แล้ว ว่าขอให้เมียเข้าฝันหน่อยให้ถูกหวยจะได้ปลูกบ้านหลังนี้สักหลังจะตายจะต้อยให้ปลูกสักหลังก็ยังดีเพราะหน้าต่างหน้าเติงมันจะหลุดหมดแล้วนะ
ยังอยากได้บ้านอีก
เนี่ยครับ
โห
อยากได้บ้านเอาไว้ก่อนตายสักหลังว่าหลังนี้มันเตี้ยเนี่ย
มีเงินไว้กินดีกว่าแล้วบ้านเราไปทำไม
กะ งั้นปลูกบ้านให้อยู่ว่าก่อนจะตายได้บ้านได้บ้านใหม่ไว้หลังไว้ตายก็ตายแล้วใครเอาไปไหนก็เอาไปให้ไม่ว่า
บางคน บางคนทำซะอย่างดีเลยอยู่ได้ 4 ปี5
แม่ผมไม่เสียดาย
ปีตายแล้ว
อย่างนั้นไม่เป็นไรขอได้ปลูกอยู่หลังใหม่สักหลังก็ยังดี ใจ
เก็บเงินไว้ใช้ไม่สบายกว่าแล้วอยากกินเป็ดก็กินเป็ดอยากกินไก่ก็กินไก่อยากกิน
กะเพราะบ้านมันเตี้ยแล้วมันจะพังทรุดด้วยนะมันทรุดแถบมันแล้วด้วยเราไม่มีเงินซื้อจะปลูกใหม่ก็ไม่มีเงินไงนี่ไปหาเมียบอกเมียอะไรอะไรอย่าให้เมียเข้าฝันว่าไปบอกหวยนะอย่ามาหลอกแล้วกัน
เมียบอกว่าไงไหม กูจะมามึงยังกลัวกู
<laughs>
มึงของงี้มึงคิดว่ากูจะให้มึงเหรอ
แต่ใหม่ๆกลัวตอนนี้เพราะหลายปีไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้ว
<laughs> ทำไมต้องกลัวด้วยถามจริง
เพราะ ใหม่ๆ เพราะว่าคล้ายๆเคยอยู่ไปแล้วจากไปมันใจหายแวบเลยก็เลยกลัวเลย
มันหลอนมันหลอน
แต่ผมไม่เคยทะเลาะกับเมียนะยันตายจากกัน พี่น้องห่อหมกกันดีมีอะไรก็ถึงกันเงินทองอะไรมีก็บอกกัน
นี่เขาบอกตอนเป็นรักใคร่กันดีพอตอนตายอย่ามานะบอก
<laughs> แต่ทีนี้ไม่เป็นไรแต่เขาก็ไม่เคยมารบกวนเรานะเขาคงนึกว่าเราอยู่คนเดียวก็กลัวเขากลัวอะไรจะกลัวหรือเปล่าเราไม่รู้นะเขาไม่มาแต่ผมไปเช็ดเลยวันอะไรอะไรผมก็ไปเอาอะไรให้เขากินนะนมนึมมั่งยาคูมั่งอะไรที่ไปบอกเมียมาให้กินอะไรเงี้ย
แล้วถ้าเกิด ชาติหน้าเกิดอีก จะเอาเมียคนเดิมไหม
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เคยปรารถนาอะไรเลยนะก็เฉยๆมันแล้วแต่ดวงนะวันหน้าเราไม่รู้นะ ตอนนี้เรารู้แล้ว
แล้วโยมเกิดมานี่มีเมียกี่คน
ผมเหรอก็ มีคนนี้คนแรกแล้วตอนหลังก็มีกิ๊กอยู่คนก็เลิกกันเพราะลูกชายไปเจอเขา
อ๋อ
ก็เลยสงสารเมียกลับไปอยู่กับเมียดีกว่าแต่เมียผมมาเนี่ยเขาก็ดีอย่างนะ
เดี๋ยวดูหน้าซื่อๆนะเนี่ยมีกิ๊กด้วยนะฟังแล้ว
<laughs> มีคนเดียวแล้วผมก็นึกถึงเมียกูดีงี้กูไปมีทำไมวะ กลับมาเขามองหน้าเขาไม่เคยด่าผม
แล้วเมียรู้ไหม
จนตายจากไม่เคยด่าผมเลยนะ รู้ตอนนั้นเขารู้ตอนนั้นเพราะผมไปทำงานที่ใหม่ไง
โยมไม่รู้ว่าเขารับมีดไปแล้วเขากะจะไม่ด่าแล้วเขาจะเซาะเลย
แต่เมียผม ใจดีใจดีเขาไม่เคยด่าเคยว่าและได้แต่มองเฉยๆเราก็ทำใจเฮ้ยกูจะไปเสียคนทำไมเมียดีงี้อยู่กับเมียยันต่อตายจากกันดีกว่า
ใจดีนะ แล้วนานไหมที่ไปอยู่กับกิ๊กที่ไปหาเขานานไหม
ก็ไปอยู่ก็ไปมางั้นน่ะเนี่ยไปแต่เขาก็ไม่เคยว่าผมนะเมียกลับมาก็ไม่เคยว่า
แล้วเงินตอนนั้นต้องเปรมไหม
ก็ต้องแบ่งกันนิดหน่อย ไม่เต็มไงแต่เมื่อกลับมาอยู่เมียก็ได้เมียได้เต็มที่นั่นก็ไม่ได้แล้วเพราะเราไม่อยู่แล้วก็เลิกกันไป
เราก็รู้สึกผิด
ผิดผมก็แต่
แต่ว่าลูกเราก็จับติดแล้ว
ลูกเขาก็แต่เขาก็ไม่บ่นผมนะ
ถ้าลูกจับยังไม่ได้ก็ยังสำนึกช้าอยู่ใช่ไหม
<laughs> ไปเจอรถจักรยานผมเอ๊ะเพราะรถพ่อทำไมมาอยู่นี่ได้ยังไงแต่เขาไม่ได้อยู่บ้านลูกชายอ่ะ
อ๋อ เอาแล้วตกลงใครสวยกันใคร ความงดงามกับ ภรรยา
มันก็คนเราก็ไม่หนีกันไปแล้วเขาก็ นั่นไม่หนีกันไปเท่าไหร่
แล้วตกลงตอนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่กันไปแล้ว
ไม่โอ้หลายปีแล้วไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายปีแล้วกลับมาอยู่กับเมียจนตายจากกันนะเจ็บไข้ได้ทุกข์เขาป่วยเขาอะไรผมก็ไปเยี่ยมโรงพยาบาลเงินเดือนก็ไปให้เขาที่โรงพยาบาลอะไรอะไร เนี่ยนอนเจ็บนอนไข้จนตายจากกันไปก็นั่นแหละ
เอาวิทยุมาเดี๋ยว ทำไม
ผมก็เลยเคยอยู่ เคยนั่นมาก็เลยคิดเอ้ยอยู่คนเดียวดีกว่านะ
เดี๋ยว
ได้มากลัวจะไม่ดีเหมือนเมียเรา
ต่อไป ก็ไม่ให้เหงาเลยนะไม่ต้องกลัวแล้ว หัดพุทโธนะ
ผม
นี่แค่นี้พุทโธพอ
อ๋อ ผมอ๋อต้องท่องไปผมต้องคอยต้องทำให้จดไว้นะผมก็ลืม
นี่เอาสติคอยกำหนดพุทโธอยู่ในใจนะนั่งตรงไหนก็พุทโธอยู่ในใจ
เออ เออ
พุทโธเขาเรียกฝึกสติอยู่กับองค์บริกรรม พอบริกรรมไปนานๆจิตมันก็จะอยู่กับอารมณ์นั้นแหละพออารมณ์นั้นนานๆก็เรียกเป็นหนึ่งเดียวก็จิตจะเป็นเอกคตารมณ์เรียกว่าเป็นสมาธิจิตแต่จะเป็นสมาธิแบบไม่ได้แน่วแน่มากนะอาจจะเป็นคณิกะได้บ้างหายบ้างระลึกได้บ้างลืมบ้างหายบ้าง ไม่เป็นไร พอทำไปหลายวันหลายเดือนหลายอาทิตย์เป็นปีเข้านี่ใจมีแต่พุทโธ พุทโธและสบายจิตโยมจะสว่างข้างใน นี่นะอันนี้เอาง่ายๆนะ
ครับ
อันนี้ยังไม่ใช่ปัญญานะอันนี้เป็นเพียงน้ำจิ้มนะ
<laughs>
ส่วนอาหารหลักนี่คือฟังธรรมะ จะได้รู้ว่าแก่เจ็บตาย
อ๋อ
เป็นยังไง
อ๋อ
อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นยังไงสติปัฏฐานสี่มรรคมีองค์แปด หรือว่าการเจริญสติการทำฌานทำสมาธิยังไงเนี่ยจะสอนอยู่ในนี้หมดเลย มีอยู่เกือบ400แท็กแล้วก็มีสวดมนต์
อ๋อ
สวดมนต์จะมีแท็กที่1กับแท็กที่2 1 2นอกนี้บรรยายธรรม มีเกือบ400แท็ก เวลาเปิดเนี่ย1นะนี่เห็นไหม
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุ
เดี๋ยว เวลาตั้งรีโมท
อ๋อ
ทโธ
เนี่ยกดใหม่ก่อน
สวากขา
อ่า
เวลากดก็ต้องดูว่ามันขึ้นเลข1ไหมถ้าไม่ขึ้นก็กดใหม่ นะ อันนี้กดได้ถึงเกือบ400ถ้าหลักร้อยก็กด3ครั้งหลัก10กด2ครั้ง
โย โส ภะคะวา
ถ้าไม่กดก็ไปเรื่อยๆ
อะระหัง
หมุนไปเรื่อย
อ่า
สัมมาสัมพุทโธ
นี่ หลวงพ่อสวดเอง
สวากขา
ผมก็เคยฟังในโทรทัศน์เหมือนกันนะ
โต เยนะภะคะวะตา
ช่อง อะไรช่องห้า
ธัมโม
พระนางเทพอ่ะ
นะ
ฟังกัน
สุปฏิปันโน
ฟังไว้อะไรกับกติกับตัวเราด้วยเนาะ
ยั สสะภะคะวะโต
แค่สอนเราในตัว
นี่ฟังเทศละ
สา
อ่า
อันนี้เริ่มเทศแต่เทศเป็นแนวภาวนาไปเรื่อยๆส่วนใหญ่เป็นแนวสมาธิเยอะเหมือนกัน
อ่า
นั่งให้ดีๆ
นี่สอนกรรมฐานไม่ได้ตัว
นั่งแบบผู้มีสติ
นี่กันที่7
ก็จะไม่เผลอเลอ
นี่เสียงหลวงพ่อเหมือนกัน
เห็นพระเป็นกันอยู่
อ๋อ
นั่งฟังนอนฟังไปได้หมด
อินทรีย์ไม่แก่
ฝึกไปเรื่อยจิตจะได้ละ
มีแต่ตัวแก่
วางยังไง เนี่ย
ทีผมก็ประดมมือนะในพระในสาระยกมือประดมมือนั่งพระเพียบหน้าโทรทัศน์อยู่คนเดียวเงี้ย
ฌานไม่แก่กล้า สติ ไม่คุ้มครอง
จนจบแล้วก็สาธุสาธุอย่างนี้แล้วก็จบ
จิตไม่ตั้งมั่น
เอานี่
ผมก็ชอบฟังเหมือนกันแต่ว่า
จะมาตั้งที่เลข1เอาไว้สวดมนต์ก่อนถ้าโยมไม่ต้องการฟังสวดโยมก็เปลี่ยนตั้งแต่เลข3ขึ้นไป นะเวลากดรีโมทก็ประมาณนี้ให้ แนวมันตรงกันระลาบเดียวกัน
อ๋อ
แล้วกดดูมันขึ้นตามที่เรากดไหมถ้าต้องการหลัก10ต้องกด2ครั้งว่าขึ้นไหมถ้าหลักร้อยต้องกด3ครั้ง แต่ถ้าไม่กดมันก็ไปเรื่อย4 5 6 7 8 9 10จน100 200 300เกือบ400พอจบหมุนเวียนกลับมาใหม่ก็สวดมนต์อีก
อ๋อ
แต่ถ้าโยมไม่กดสวดมนต์นะก็ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย กว่าจะกลับมาก็ ต้องผ่าน400ชั่วโมงก่อน เกือบ 400แท็กแต่ถ้าเรากดปั๊บก็เราสั่งได้เราต้องการฟังสวดมนต์ก็กดเลขหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
มีวิธีใช้ก็ไปเสียบปลั๊กเสียบไปก็ฟังไปเลย
อ๋อ
แล้วก็มีถ่านแห้งเอาไว้สำรองว่าถ้าไม่อยากจะเสียบไฟ ชาร์จเต็มกลางคืนแล้วพรุ่งนี้เช้าก็ถือไปไหนฟังได้
อ๋อใช้ไฟก็ดีประหยัด
อันนี้เป็นถ่านแห้ง
โอ้ถ่านสงสัยจะหาซื้อยากมั้ง
ไม่ถ่านนี้เป็นถ่านที่มากับเครื่อง
มากับเครื่อง
ถ้ามันเสียเสื่อมก็ไม่เป็นไรเราก็เสียบปลั๊กไฟเหมือนเดิม
ใช้ไฟดิ
เสียบไปก็ไม่กินไฟหรอกนะเอามอบให้
โอ้ สาธุสาธุ
เนี่ยได้อริยปัญญานะเป็นทางสว่างของโยม
นะครับครับครับ ครับครับครับ
ถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง
ครับครับ ครับ
นะ
เดี๋ยวไว้ฟังพระ
หน้าขายังตึงอยู่เลย
และถ้าโยมมีเงินหมื่นโยมจะไปใช้อะไรบ้าง
ผมก็จะเก็บไว้ก่อนไว้เผื่อขัดสนอะไรก็ออกมาใช้อะไรเงี้ยออกมาใช้นู่นใช้นี่หรือว่าไปรถพังก็ซ่อมรถมั่งอะไรมันแล้วเรา ได้หากินสะดวกหน่อยไง
และตอนนี้มีเงินเก็บอะไรไหม
ก็มีมั่ง100 200มีในกระเป๋านะ100 200 ลูก
และถ้าเกิดมาให้โยมไป20,000แล้วถ้าลูกรู้ มายืมโยมโยมจะให้ไหม
ก็ต้องคุยกันยืมได้ต้องคืน เอาไปเลยไม่ได้นะห้ามเพราะเราต้องไว้ใช้ใช่ไหมเราแก่แล้วเดี๋ยวเขาไม่มาให้เราแล้วก็ อดเลยหิวอีกดิ
แล้วโยมเชื่อไงว่าคืน
เราก็ต้องบอกก่อนถ้าไม่คืนไม่ให้
โอ้ยเวลาจะยืมเขาให้หมดแล้วคืนหมดแล้ว
โอ้นั่นแต่ก็น่ากลัวจะยากผมคงไม่ให้แล้วเพราะตัวเขาเองก็เดือนเดือนเขาก็ไม่เคยมาให้ผมอยู่แล้วใช่ไหมไปให้เขาก็เราก็กลัวศูนย์เหมือนกันไปทวงได้ไงนะ
ใช่
เดี๋ยวก็น่าเกลียดดูไปเริ่มที2 ปีถึงปียังไม่มาหาผมเลยนะลูกผม
พวกนี้มั่นใจก็ให้ไป20,000ไป
คิดว่าคงจะยากอะนะคงจะให้ยากอะ
ถ้าไม่นั่งจะให้10,000
เพราะว่าอะไรไหมให้ไปกูไม่ได้คืนแล้วเสร็จดิเกิดเราจำเป็นมาทำไง
อ้าวเขียน
อด ใช่ไหม กะ
อันนี้หลวงพ่อเอาไว้ใช้นะ
อ้าว เอาไว้ใช้เก็บไว้
อ๋อ
ห้ามให้ไปยืมนะ
ใช้
บอกแล้วหลวงพ่อเอามา
อ๋อ
ไว้ใช้
ให้คุณตาใช้นะ
เวลาแก่ตัวแล้วเราหาไม่ได้
ครับครับ ครับ
ลูกหลานเรามันยังหนุ่มอยู่
ครับครับเขาหากินเขาได้ครับ
นะ
ขอบคุณหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับ
วันหนึ่งตาเราไม่เห็นทำไง
วันนี้หลวงพ่อครับครับผม
ใช่ไหมขาเราลุกไม่ไหวเก็บไว้ใช้
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
เอา1 นาทีก่อนจะจบ เอาข้าวมาสักหุงข้าวเองใช่ไหม
ครับครับผมเองครับ
เอาข้าวมาสัก6 ลูกก็ได้ไป6 ลูก เอา1 นาที จะจมที่จะมา เน้นให้ว่า เด็ก ลำบากยังไงเด็กยังโตยังแข็งแรง เขายังมีเส้นทางอีกยาวไกลและเขายังช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าเขาไม่เกียจคร้านสักอย่างยังไงก็ไม่อดตาย แต่พอคนอายุมากขึ้นเป็นรุ่นพ่อรุ่นปู่รุ่นตารุ่นย่าและรุ่นยาย ถ้าเราไม่มีเงินทอง เก็บไว้เลยเนี่ยไม่มีพ่อหลวงไว้สำรองไว้เนี่ย
เขาก็มายาก
พอถึงวันนั้นแล้ว หมดแล้วมันไม่มีที่จะมา ลำบาก จะมาบีบน้ำตาร้องไห้ว่าน่าสงสารยังไงก็ตามอย่าใจอ่อน เพราะวันที่เราให้เขาไปแล้วเนี่ย เราไม่มีใช้ วันนั้น เราจะ ลำบากกว่าคนที่ยังแข็งแรงกว่าเราเพราะเรา มันเหมือน เรี่ยวแรงกำลังมันจะหมดแล้ว ก็ต้องเก็บไว้ใช้ ก็เป็นห่วง คนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ที่ดูอยู่ อย่าไปทุ่มให้ลูกหลานหมด เร็วเกิน กักไว้บ้าง อย่าไปนึกว่าหลานจะเลี้ยงลูกจะเลี้ยงแต่มาว่าอะไรก็ไม่แน่นอนหรอกไม่รู้เขาจะได้ภรรยายังไงสามียังไง หรือเขาไปลงทุนยังไง เกิดผิดพลาดขึ้นมา ที่ทางก็ยังไม่เหลือเลยบางที บ้านก็ถูกจำนองหมดก็มี ก็ กล่าวไว้ให้คิด แต่ถ้าโยมจะให้อาตมาก็คงไม่ได้ห้ามนะแต่ว่าเตือนไว้เพราะว่าธรรมสัญจร เราก็เห็นชีวิตบั้นปลายเป็นอย่างนี้ก็ต้องป้องกันญาติโยมไว้ส่วนหนึ่งนะก็ขอเจริญพร
ครับ
เดี๋ยวขอไมค์แล้วนะต่อไปกำหนดพุทโธนะ
ครับครับ
อยู่ไหนก็นั่งเอาสติพุทโธพุทโธ พุทโธนี้เป็นเพียงเอาสติฝึกจิตให้อยู่กับองค์บริกรรมเพื่อให้มีสมาธิ แต่ยังไม่ใช่ปัญญา ปัญญาต้องฟังธรรมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจนเบื่อหน่ายไม่อยากจะมั่นหมายอะไรจิตก็ออกจากทุกข์ได้ นะเอาล่ะ เอานี่ของนะมีพัดลมให้มีข้าว ไว้หุงได้มีไข่ มาม่าปลากระป๋องยาลม วิทยุฟังนะฟังไว้เป็นอริยทรัพย์
โอ้กินได้2 เดือน3 เดือนเลยนะคนเดียว
กินได้เป็นเดือนๆเลย
กินเดียวไม่ต้องซื้อเลย
ไปสาธุไปแล้วนะ
ครับ มา